สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยนะคะ วันนี้เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดสูตรเลขเด่นเลขเด็ดมาเลยแจกฟรี สูตรเด็ดเต็งเลขสูตรงวดต่องวดสดใหม่วันต่อวันกับสี่สูตรค่ะ สูตรแรกค่ะจะเป็นหลักร้อยรองที่สองบวกหลักร้อยรองที่หนึ่งหลักสิบรองที่สามบวกหลักหน่วยรองที่หนึ่งหลักสิบรองที่หนึ่งบวกหลักหน่วยรองที่สามและหลักสิบรองที่สองบวกหลักหน่วยรองที่สองค่ะก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆสูตรของเราบอกกันทุกรอบอย่างมาทุกงวดทุกสูตรงวดต่องวดค่ะสูตรไหนที่มีเลขเข้าเราก็จะนำกลับมาคำนวณให้ทุกคนนี่ตามลุ้นกันอย่างเช่นเคย เอาละค่ะ เราก็ทำการจับคู่หน้าคนคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะ ก็จะได้เป็น ยี่สิบหกคูณแปดสิบสอง ค่ะ เท่ากับ สองหนึ่งสามสอง สิบเอ็ดคูณสามสิบแปด ค่ะ เท่ากับ สี่หนึ่งแปด หลักพันไม่มีใส่เลขศูนย์ไปเลยค่ะ สี่สิบคูณสี่สิบหก ค่ะ เท่ากับ หนึ่งแปดสี่ศูนย์ เลขเดี่ยวที่ได้ค่ะจะได้เป็น สี่ ศูนย์ หนึ่ง สาม แปด และ สอง ค่ะ ตัวเลขจากสูตรค่ะจะได้เป็น สี่บวกหนึ่ง เท่ากับ ห้า สี่บวกสอง เท่ากับ หก สามบวกศูนย์ เท่ากับ สาม และ หนึ่งบวกแปด เท่ากับ เก้า ค่ะ แนวทางเลขเด็ดที่ได้จะได้เป็น สองหนึ่งสามสอง ศูนย์สี่หนึ่งแปด หนึ่งแปดสี่ศูนย์ สี่ศูนย์หนึ่งสาม ห้าหกสามเก้า เก้าสามสามหนึ่ง และ หนึ่งแปดศูนย์หนึ่ง ค่ะ ในสูตรนี้มีเลขเด็ดรางวัลใหญ่เข้ามาเต็ม สอง รางวัลใหญ่ด้วยกันนั่นคือ ห้าหกสามเก้า และ เก้าสามสามหนึ่ง ค่ะ ตัวเลขที่เข้าทั้งหมดนะคะ ก็มาจากตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะ เอาละค่ะ เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดสูตรเลขเด่นเลขเด็ดมาเลยสดใหม่วันต่อวันรู้ก่อนออกในงวดที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ทำการจับคู่หน้าคนคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะ ก็จะได้เป็น เก้าสิบสาม คูณ สามสิบเอ็ด ค่ะ เท่ากับ สองแปดแปดสาม เจ็ดคูณสิบแปด ค่ะ เท่ากับ หนึ่งสองหก หลักพันไม่มีใส่เลขศูนย์ไปเลยค่ะ ห้าสิบหกคูณสามสิบเก้า เท่ากับ สองหนึ่งแปดสี่ เลขเดี่ยวที่ได้ค่ะจะได้เป็น ศูนย์ หก สี่ แปด สอง หนึ่ง และ สาม ค่ะ ตัวเลขจากสูตรค่ะจะได้เป็น หนึ่งบวกแปด เท่ากับ เก้า แปดบวกแปด เท่ากับ สิบหก ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขหกค่ะ แปดบวกสี่ เท่ากับ สิบสอง ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขสองค่ะ และสองบวกหกเท่ากับแปด แนวทางเลขเด็ดที่ได้จะได้เป็น สองแปดแปดสาม ศูนย์หนึ่งสองหก สองหนึ่งแปดสี่ ศูนย์หกสี่แปด เก้าหกสองแปด แปดสองหนึ่งสาม และเก้าหกสี่สี่ค่ะ ตัวเลขทั้งหมดที่เราให้ไปเป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะ ตัวเลขอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้ค่ะ ใครชอบตัวเลขไหนหรืออยากสลับจับคู่ตัวเลขหน้าหลังเพิ่มก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะแอดบอกทุกงวดเขาว่าแต่ละสูตรแต่ละงวดที่แอดให้ไปจะมีตัวเลขที่เข้าหรือใกล้เคียงบ้างค่ะ ถ้าพลาดไปยังไงแอดต้องขอโทษขออภัยทุกคนกันไว้ด้วยนะคะ แอดจะพยายามคิดสูตรเด็ดๆเต็งเลขเน้นๆสูตรงวดต่องวดให้ทุกคนได้ตามลุ้นกันในทุกๆงวดกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรใหม่ๆหวยเด็ดๆกับช่องงวดนี้รวย